หนีใต้มาลงเหนือใช่ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่ เขาให้แกงพลังใบ ขอบคุณนะคะ ทุกคนช่วงนี้ไม่ค่อยมาไลฟ์แต่งหน้าตอนเช้าแล้วฉันก็ไฟไหม้จริงๆนะเดี๋ยว
ตื่นสายไม่มีเวลา
ไม่คือตอนแรกจะตื่นแล้วแบบ ก็ตื่นนั่นแหละ สักพักหนึ่งเอ๊ะเขานัดเก้าโมง
ไม่ใช่เก้าโมงครึ่ง
ไม่ใช่เก้าโมงครึ่งเขานัดเก้าโมงเราก็ตื่นแบบเราก็ตื่นประมาณเจ็ดโมง
น้ำอะไรคะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ โดนตัวเอง
อ๋อเป็นน้ำแบบน้ำเปล่าเฉยๆอ๋อน้ำเย็น
น้ำเย็น
ไปหมด จากใครร้องเพลงเมื่อกี้ใครร้องเพลง ที่รักร้องเพลงค่ะ อ่ะอ่ะ นะ ร้องเพลงอยากซื้อโทรศัพท์สักสองเครื่อง มานั่งดูพวกพี่
ไปดูไลฟ์มารีม่าแทนเดอร์เดี๋ยวคอยก็อยู่ในไลฟ์มารีม่าเนี่ย
เอาจะลงแล้วเหรอพี่รัก อ๋อลงรูปก่อนใช่ อุ้ยเขาให้ครัวซอง อะไรอะเนยเหรอ กับอะไรอะอุ้ยอยากสตรอเบอรี่อะ มันไม่มีที่ตั้งนะสิ วายวายวายอย่าเด้อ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 อย่าหกเด้อ อยากกินอ่ะ กินก็อยากกินไลฟ์ก็อยากไลฟ์